กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดขันหมากเบ็งอ่ากรีบผกาซ่อนเนาะพี่น้อง ก็นี่จ้าแม่มณีก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างอันหนึ่งเนาะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเอาประมาณ อ่า การเฮ็ดกลีบเนาะ ประมาณสองนิ้วครึ่งเนาะจ้า แม่มณีเอาประมาณส่ำนี้เนาะ สองนิ้วครึ่ง นี่จ้าฉีกเลยเนาะพี่น้อง ตัดเทิงหัวเทิงท้ายเนาะจ้าถ้าท้ายมันสั้นหลายเราก็บ่ต้องไปตัดเนาะจ้าปลายมันเนาะจ้า นี่จ้า เฮ็ดกลีบผกาซ่อนเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ด แบบสไตล์แม่มณีเนาะ ผิดพลาดประการใดแม่มณีก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็พับพับหมุนลงมาเนาะจ้ะ หมุนลงมาคล้ายๆพัน พันนิ้วแหละเนาะจ้ะ อืมจ้ะ จ้ะ พันพัน ค่อยๆหมุนเนาะพี่น้อง อืมจ้ะ ของแม่มณีก็บ่ค่อยเท่าใดเนาะ จ้ะ ค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะพี่น้อง อืมจ้ะ แม่มณีก็ได้หลายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพับให้มัน ได้หลายๆเนาะจ้า จ้า เดี๋ยวเรามาพับกล้วยกันเลยเนาะจ้า จ้า เฮามาประกอบตัวกันเลยเนาะพี่น้อง จ้า นี่จ้า คือเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะจ้า ก็เอียงแน่เนาะพี่น้อง <laughs> จ้า ก็นี่คือ อ่า ก็บ่ทันได้แล้วดีเนาะจ้า เดี๋ยวใส่ เอ่อ ใส่ฐานเนาะพี่น้อง แม่มณีลืมไปเนาะจ้า เดี๋ยว อ่า เนี่ยจ้า ก็คือใส่ห้าแถวเนาะพี่น้อง ใส่ห้าชั้นเนาะ ห้าชั้นสี่ทิศเนาะ ก็มีเอียงแน่เนาะจ้า เป็น อ่า ครั้งแรกเนาะจ้า กับการทำกลีบผกาซ่อนเนาะพี่น้อง ก็มีผิดพลาดบ้างก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวมาใส่ฐานกันเลยเนาะจ้า ฐานแม่มณีก็นี่จ้า ได้ใบตองแล้วก็เอามาพับสองฝั่งเนาะพี่น้อง แล้วก็พับทบอีก พับทบอีกนะจ้า นี่จ้า แล้วก็ติดแม็กไว้ กะเอาเนาะพี่น้อง กะเอา แม่มณีกะเบิ่งวัดเบิ่งแล้วเนาะจ้า จะเอาประมาณส่ำใดส่ำใดก็ อืมจ้า คือเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็ติดแม็กแล้วก็โอเคเลย ขันหมากเบ็งกลีบผกาซ่อนเนาะจ้า ก็คือแม่มณีก็ครั้งแรกเนาะจ้า ขอออกตัวเลยว่าเป็นครั้งแรก จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่มณีนำแน่เด้อจ้า กับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า กราบสวัสดีค่ะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่มณีนำเด้อจ้า กับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะพี่น้อง ขอตัวก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ จ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่จ้า ขันหมากเบ็งกรีบผกาซ่อนเนาะพี่น้อง ประดับด้วยดอกดาวเรืองสี่ทิศเนาะ แล้วก็ยอดใส่อีกอันนึงเนาะจ้า ใส่ดอกดาวเรือง จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องกับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า กราบสวัสดีค่ะ